เบอร์นี้นะเบอร์นี้นะ แค่นี้นะ อ่าเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โห เริ่มเกมมาไม่ถึงนาทีครับโอ้โหดูครับเจเล็กลงตัดครับได้มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ สิงมา บวก ขยับหลอกล่ออยู่ดูครับซ้ายมีเติม ให้มา ล็อกปาร์ตลูกนี้แม่มีซ้อนสองครับแล้ว ฉันแหลบออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มยัดเข้ามา บวกดูครับมา พยายามเก็บบอลไว้กับตัวนี่ก็โดนล้อมอยู่ครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ ทุ่มเลนสั้นมา บวกขวางสนามออกมาเล่แต่จังหวะเดียวกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอยไป ไปทะลุมาตรงกลางครับบาสเข้าวัดโอ้โหเซฟจัดจ่าแล้วมาจังหวะนี้ผู้สาตู เล่อีกทีนึงยิงไกลไม่ผ่านโอ้โหตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับ อ่าจืดล็อกไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับลี่อ้าวแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ ล็อก เข้าแล้วไอ้ไม่ผ่านจังหวะเอ้าแล้วยังถึงครับให้ตูเพื่อนจังหวะสุดท้ายยังไงครับทางซ้ายครับ ลอง เก็บไม่ได้โอ้ตับบอลลูกนี้ช้าเกินไปครับจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับด้านข้างสนามเล่นมานาทีเศษเปลี่ยนอีกแล้วครับเอามันลงไปแล้วตอนนี้สำหรับทางด้านมุสลิมจอมทอง ไอ้มาสู่แล้วพีเข้าขวารีบก็จะไปต่อเจอลุมสองสามคน ไปเล่ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอยไปเอามาทางขวา ไปยกลูกนี้ บอยมาเองครับแล้วมองข้างหน้าอยู่โหลบไปหนึ่งขวางสนามออกมาทางขวาครับไป บาส แหมพลิกไม่ได้ต้องคืนกลับมา ให้บอลกันเท้าอยู่เท้าค่อนข้างจะแม่นนะบาสโอ้แล้วลุกหลบมา ลูกนี้หลบไม่พ้นครับแม่ จังหวะแบบนี้ขอโทษกันด้วยครับโอ้โดนใบเหลืองไปครับทางด้าน มุสลิมจอมทองครับจังหวะ ดึงบอลหลบกลับหลังเนี่ยสะกิดไม่โดนบอลเลยเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับจังหวะแบบนี้ครับ ต้องดูความปลอดภัยของตัวผู้เล่นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นทีมไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมของผู้ท่านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามครับก็
ไม่ต้องไปไหนเลยยืนตรงนั้นเลย
ยังไงก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับจังหวะกระทบกระทั่งกันมีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็ช่วยกันดูครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในวัยทำงานกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ ความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญครับ ที่มันได้แชมป์มาแล้ว ใครบอกคอต้ายิง ได้ยินเบาๆว่าคอต้ายิง หนึ่งหนึ่ง คาริม โอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับมาวันนี้ผู้รักษาประตู super save ไปหลายต่อหลายจังหวะครับ แต่มุมทางด้านขวาอีกทีครับเจเล็กลงตัด เล่นสั้นมา ไปกลับไปตั้งกันใหม่ครับ บวก ขยับมาให้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาบอย ขวางสนามออกมาขึ้นทางขวาไป บวกไปหนึ่งสองแล้วให้ออกมาทางขวา ดูว่าตอนนี้เล่นด้วยตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าน้อยกว่าครับ โอ้โหบอยสวัสดีเล่นเกือบจะยากครับ ย้อนกลับมา บาส จังหวะทิ้งบอลยาวลูกนี้ก็ยังไม่แม่นครับ ตัวเปลี่ยนไม่มีครับทางด้าน เจเล็กลงตัดครับ ผิดกับทางด้านมุสลิมจอมทองครับตัวเปลี่ยนค่อนข้างจะเยอะกว่าครับ โอ้โหแล้วเตะลูกนี้ บอลออกจากเท้านี่ รู้ตัวเลยครับ เตะไม่ดีครับเปิดเกมเมื่อสักครู่ครับ บาส ให้ทางขวามาไป บวก บาส ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอยมองข้างหน้าแล้วครับ ชิปมาที่ว่างไม่ผ่านครับ มาจืดบอลมันมาสูงครับ ลูกแบบนี้เล่นยากครับ แล้วก็บางออกข้างครับ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับด้านข้างสนามครับ โอ้ถอดสูตรหน้าออกแล้วตอนนี้ทางด้านมุสลิมจอมทองครับ มีการขยับแล้วครับสำหรับตำแหน่งครับตอนนี้ ต้องให้ลูกนี้ง่ายเกินไปครับดักกลับมาได้ จืด โอ้โห รูปร่างนี่แกคนละไซส์ครับหัวยังไม่ถึงไหล่เลยครับจังหวะแบบนี้ต้องระวังครับ บาสโอ้โหจะเข้าขวาลูกนี้ไม่ได้เข้าขวาดีบวกดึงกลับมามาไปล็อกลูกนี้เล่นยากซะแล้วครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ เจเล็กลงตัดครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บอยโอ้โหวางเท้าไม่ดีแล้วจะสวนกลับครับเอ้าไปกักกันเองมุสลิมจอมทองยิงสวนโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเล่ลูกนี้ยิงกับผีจับยัดเลยครับ ว่ายิงตะวันด้วยซ้ายข้างถนัดครับโอ้โหลูกนี้ผู้สาประตูหมดสิทธิ์จริงๆครับ ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับเป็นสองประตูต่อสองครับ เคลียร์ใหม่ครับว่าสักครู่ผู้เล่นของเจเล็กลงตัดยัง ลงมาไม่หมดครับ ลีเข้าขวายิงดูทีใหม่ตรงกรอบโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับทางด้านเจเล็กลงตัดครับแต่ว่ามาได้ประตูตีเสมอเฉยเลยครับ โอ้ดูว่าก่อนหน้านี้นำสองศูนย์แล้วตอนนี้สำหรับมุสลิมจอมทองลูกเกม กลับมาเท่ากันแบบนี้นี่อันตรายแล้วครับ ไหลซ้ายมา เปิดโอ้โหย้อนหลังเพื่อนครับ จังหวะสุดท้ายนี่ออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้แปะให้เพื่อนทางซ้ายทันหรือเปล่าบอลสุดท้ายไม่มันไต่เส้นครับลูกนี้ยังไม่ออกแต่ว่าเปิดไม่ดีครับไม่มีใครครับบอยเล่ ให้ทางซ้ายมา จืด เอาแล้วข้ามฟากไม่ดีแล้วตอนนี้ดักได้ครับมุสลิมจอมทองให้ทางซ้ายมาไปได้ครับหลบมาหนึ่งคนแล้ว โอ้ โดนสะกิดนิดนึงจากด้านหลังครับโอ้โหผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
ล็อกเข้าไปยิงอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยบอลแม่งไปไหนวะเนี่ย
โอ้ผู้ตัดสินให้เตะมุมหรือเปล่าครับ เออเตะมุมครับ
ไม่ได้ฟาวล์ อะไรวะ แม่งสกิดขนาดนี้ไม่ได้ฟาวล์
เปิดยัดมาโมงทิ้งได้ครับ แล้วเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย ลางเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ เจเล็กลงตัดครับป่ามาทางขวา ไป เล่ มองข้างหน้าอยู่ยังให้ไม่ได้ครับป่าสั้นๆมา จืดมาหลบมาได้ครับแต่ว่าตูครับจังหวะนี้มาเองครับลี่แต่ต่อเอาบอลฉลับเป็นไกลครับลี่ไม่ถึงครับเตะทิ้งออกมาบอย เตะฉลับมาบอลสุดท้ายตรงกลางเป็นของเจเล็กลงตัดครับบาส พาหลบมาเองครับจังหวะนี้สวยครับไหลทางขวามาแล้วเปิดยัดมาเสาสองไม่ถึงครับ เล่นเร็วทันทีครับลี่ มาเองครับหลบมาได้หนึ่งคน มาทางขวาแล้วยิงยัดด้วยบอกเปิดฉลับโอ้โหบอลสุดท้ายจับไม่ดีเอาบอย จังหวะนี้ต้องเตะทิ้งครับ นี่ให้ไม่ถึงครับจังหวะสองเอายังได้เข้าซ้ายยิงแล้วโอ้โหฟูเซฟลูกนี้โอ้โหไปเตะจากเส้นครับ ยังไม่ได้ครับ แล้วดูครับจืดสปีดมาจังหวะนี้บอลออกข้างไปแล้วครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้สกิดจากเส้นแล้วผู้สาประตูเจ็บครับ เดี๋ยวดูเพื่อนนิดหนึ่งครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับ โอ้จังหวะที่ปัดออกมาครับผมเมื่อสักครู่เราไปเหมือนชนกันนิดหนึ่งครับอ่า เอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับ ก็ทุ่มคืนกลับมาให้จังหวะเมื่อสักครู่ผู้เล่นเจ็บครับผู้ตัดสินเลยเป่าครับ บอลเนี่ยยังไม่ได้ออกครับ โอ้โหเปิด เปลี่ยนแกนมาลูกนี้ยากครับ แหมเป็นลูกทุ่มครับดูมุสลิมบำทอง ลี่เคาะสั้นมา เอาแล้วไปเปิดอัดพวกเดียวกันเองให้มาเอาแก้กันสวยครับมาแล้วจังหวะนี้เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายทันครับมันจับแรกไม่ดีแล้วจังหวะสุดท้ายยังโอ้โหเสียบอลครับสามคน เจเล็กลงตัดบวกโอ้โหใจติดลูกนี้ไปได้ต่ออีกทีนึงโอ้โหมีเพื่อนตามมาช่วยครับ โอ้สามต่อหนึ่งแล้วจังหวะนี้ต้องชมมันเลยครับจังหวะแรกครับวิ่งออกไปตัดได้ครับ ไม่อย่างนั้นนี่โอกาสเสร็จมีสูงครับโอ้โหสามคนครับเจเล็กลงตัดไม่ได้ประตูที่สามครับไปมุมทางฝั่งขวายัดมาเอาชันแลบลูกนี้มายังไม่ตรงกรอบครับ ยังได้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของเจเล็กลงตัดโอ้ดูครับตอนนี้เกมนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกเกมแบบนี้ครับสวนกันไปสวนกันมาอยู่ที่ใครแม่นกว่ากันครับ เตะมุมทางด้านขวาครับย้อนหลังมายิง <laughs> โอ้โห ไม่ตรงกรอบซะอีกครับไป ให้เร็วทันทีครับทางซ้ายครับมัน มาเองครับแล้วเปิดทะลุช่องเอ้าจังหวะนี้ชันแลบครับมา เป็นเตะมุมครับทางด้านขวาครับของมุสลิมจอมทองครับต่างเตะเล่นสั้นทันทีครับดูครับลี่ โอ้โหเหมือนจะเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ว่ามันไม่ดีสักอย่างครับจะเปิดก็แรงเกินไปแต่ยิงก็ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะแบบนี้ยังไม่เด็ดขาดครับสำหรับทั้งสองทีมครับจังหวะบอลสุดท้ายครับ ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับบอยมองข้างหน้าไม่มีใครเลยครับให้ทางขวามาไป มาเองครับไปหลบมาหนึ่งครับ ให้ทางขวามาบวก โอ้โหนี่ตัดสินใจยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทางเตะจาก ปากประตูขึ้นมาครับสำหรับมุสลิมจอมทอง ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับบอลสองยังเป็นของมุสลิมจอมทองแล้วดูตอนนี้หลบมาหนึ่งโอ้จะไปหลบคนที่สองไม่ได้ครับเพื่อนรอบอลอยู่ครับเอ้าสองต่อหนึ่งบาสไหลทะลุช่องมายิงติดเซฟผู้สาตูแล้วก็โอ้โหยังดูครับพยายามฝืนไปต่อครับไม่ได้แล้วจะสวนกลับครับมุสลิมจอมทองสามสี่คนให้มาทางขวา มองไกลอยู่เปิดไปเสาสองโอ้โหเสาตูอ่านจังหวะดีมากแล้วดูครับสวนกลับขึ้นมา อ้าววิ่งหน้าตั้งเลยตอนนี้บาส ล็อกแล้วโอ้โหจะปั่นด้วยซ้ายครับแม่ โอ้โหลูกนี้ เหมือนจะกะยิงเองแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับมุสลิมจอมทอง ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้บอย เล่ ให้ทะลุช่องมาบาส ฝากออกมาขวาไป บาสล็อกแล้วเปลี่ยนออกมา บวบ ยังไปต่อครับบวบ เล่ บางอยู่แล้วให้มาไป บวบ บาส ให้สั้นมาหนึ่งสองสวยบาสปั่นลูกนี้โอ้โห ยังมีตัวบล็อกก็ฉุยวิ่งออกมาเร็วเมื่อสักครู่ครับ ไม่งั้นโอกาสเสร็จมีสูงครับได้ปั่นเน่งๆแล้วเมื่อสักครู่ยิงอีกทีก็ชันแหลบออกหลังครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับดูตอนนี้ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสกอร์ยัง ลูกผีลูกคนอยู่ครับสองประตูสองครับ เตะมุมทางด้านฝั่งขวาครับของมุสลิมอ่าของเจเล็กลงตัดครับยกไป ลูกนี้เสาสองบาสเก็บลงมาได้ครับ เปลี่ยนการข้ามมาขวาสุดครับไป โอ้โหต้องกลับไปตั้งข้างหลังครับบวกมองข้างใน เปิดลึกมาโอ้โหสับตูปัดได้แล้วจะสวนกลับครับ เอาแล้วมุสลิมจอมทองขึ้นมาสามสี่คนครับ เอาให้บอลช้าเกินไปจังหวะสองยังได้ทีหนึ่งเปิดมาสวยเอาแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอลหรือเปล่าผู้ตัดสินให้เล่นไปเรื่อยเปรียบครับ เปิดยัดมายิงชันแหลบอีกครับโอ้โหลูกนี้ครับ เมื่อสักครู่ผู้ตัดสินให้ไปรู้ได้เปรียบไปแล้วครับ เตะมุมยัดขึ้นมาเอ้าแล้วโอ้โหสกัดเกือบจะเข้าประตูตัวเองครับจังหวะนี้ครับ ลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มยัดเข้ามาลูกนี้บาส เอาลงให้ลูกนี้แม่เพื่อนเล่นยากครับ ลุยมาสวยแล้วให้บอลสุดท้ายทันหรือเปล่าครับทางซ้ายทันครับไม่ออกด้วยครับ ยิงยัดโอ้โหเสาแรกไม่ได้จังหวะนี้ ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับบาส ให้ทะลุช่องมาทางขวา ขยับจะเปิดยัดมาตรงกลางลูกนี้แต่งเข้าขวาบอลสุดท้ายไปสุดเส้นแล้วก็โหหักข้อมาไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับจะเล่นเร็วไม่ได้ครับดูว่าไปยืนขวางไว้ครับ ยัดเสาแรกเอาบอลสุดท้ายแม่ช่วยกันเคลียร์ทิ้งครับ มุสลิมจอมทอง ตูมเร็วทันทีครับบาสจะพลิกลูกนี้ไม่ได้ครับเจอกับมันบังให้ผู้สาประตูรับสบายครับเราเล่นเร็วทันทีครับขึ้นหน้ามาลี่ครับ เจอกับบอยยังสะกิดได้ดีครับจังหวะนี้ครับเล่นที่บอลครับเอาแล้วแม่แต่บอลยาวเกินไปยังได้อยู่ให้ทางซ้ายมาเจอโอ้โหจะเปิดกลับไปไม่ได้แล้วสวนกลับสามต่อสองครับสี่ต่อสองครับจังหวะนี้มุสลิมจอมทองสี่คนให้ทางขวาเด้งๆจับแล้วให้ทางซ้ายที่จับแล้วยิง เรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับจังหวะนี้ไม่เหลือครับ สี่คนโอ้โห โอ้สี่คนแล้วเป็นสุดท้ายเป็นเดี่ยวครับ โอ้โห เน่งเน่งเลยครับจังหวะนี้เพื่อนโอ้ต้องบอกว่าหลอกกันเสียหลักเลยครับจังหวะสุดท้ายแล้วโอ้พลิกขึ้นมานำเป็นสามประตูต่อสองครับ โอ้โหแล้วจะมีขอเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับ จะเอาลอมลงมาโอ้โหดูครับเออจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าขึ้นกันไปเยอะเกินไปแล้วแต่นั่นเจเล็กลงตัดกันเลย ลงกันในจังหวะลูกอะไม่มีใครลงมาครับกองหลังยืนกันแค่สองคนครับโอ้โหเราไม่ทันครับสี่ต่อสองแล้วมาสักครู่ครับโอ้โหแล้วทำจนได้ครับแต่นั่นมุสลิมจอมทอง ใช้โอกาสที่มีแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มีมากกว่าครับจังหวะเกมบุกเมื่อสักครู่ครับ เอาแล้วตอนนี้จะทานอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองครับสำหรับมุสลิมจอมทองเหลือประมาณสองนาทีครับ หลบมาสวยบอย ให้โอ้ยง่ายเกินไปหลุดเดียววะจังหวะนี้ทางขวาเด้งเด้งลี่ ให้แล้วเอ้ายิงเรียบร้อยครับลมโอ้โห จังหวะแรกไม่ยิงอ่ะเกือบจะไม่ได้แล้วครับ โอ้ไปจับบอลครับลูกนี้เกือบไม่ได้ครับลม โอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่ได้ลูกแบบนี้เสียหายครับอ่า เปลี่ยนอีกคนนึงครับทางด้านมุสลิมจอมทองครับ เนี่ยจังหวะจะเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องบอกกรรมการต้องบอกว่าบอลเจ็ดคนเนี่ยไม่เหมือนบอลฟุตซอลครับบอลฟุตซอลนี่จะเปลี่ยนตัวเนี่ยเดิน อยู่ในเขตนี่เปลี่ยนได้เลยแต่ว่าบอลเจ็ดคนไม่เหมือนกันครับ หลายหลังโอ้โหก็ยังแรงเกินไปครับ
พื้นที่ของเราพื้นที่ของเรา
นาทีสุดท้ายแล้วครับนำอยู่สองประตูครับตอนนี้ความห่างครับสี่ประตูต่อสองครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเล่ปล่อยบอลตกบอย
ขึ้นไปแล้วมันลงไป หลุดไป ไปเจอไปไปบวกบาส ทำอะไรไม่ได้โดนเขาสวน
เอาเราให้ลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหดูครับบอยจังหวะพยายามเปลี่ยนแกนครับอ่ะ โอ้มุสลิมจอมทองนี่ต้องบอกว่าจังหวะ counter attack นี่จังหวะขึ้นดีขึ้นเป็นหน้ากระดานเลยครับ เออดูครับเอาแล้วบอลฉลับยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งนึงครับมุสลิมจอมทอง โอกาสที่จะเก็บสามคะแนนตอนนี้สูงแล้วครับอ่าสี่ประตูต่อสองแบบนี้ครับ หลบมาจังหวะสุดท้ายเอาไถมาได้หลบมาหนึ่งคนแล้วให้ไม่ผ่านบอยแล้วจะสวนกลับครับจังหวะนี้บอยเอาแล้วไปดึงอีกครับโอ้โหเล่นยากมากครับ ให้อีกทีไม่ได้จังหวะสองเอ้าโอ้โห ไม่ได้ล้อมจังหวะนี้ไม่ยิงครับแม่เพื่อนน่ะตำแหน่งถือว่าจ่ายบอลมาแล้วเล่นยากครับ โอ้ถ้าลอมตัดสินใจยิงเลยเมื่อสักครู่ไม่แน่ครับ เออจังหวะนี้ไปตัดสินใจส่งแล้วก็ไม่ดีครับโอ้โห ดูครับเวลาเนี่ยตอนนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ใกล้จะหมดเต็มทีครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าแม่ กองหลังอ่ะ จังหวะที่เสียบอลน่ะลงกันไม่ทันครับทางด้านเจเล็กลงตัดครับโอ้แพ้ไปครับวันนี้แม่แพ้ไปน่าเสียดายอุตส่าห์กลับมาตีเสมอได้สองประตูสองตอนนั้นในลูกเกมต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีแต่ว่าทำประตูที่สามไม่ได้สักทีครับแล้วเป็นทางด้านมุสลิมจอมทองเนี่ยมาได้ประตูที่สามครับแล้วก็มาได้ประตูปิดท้ายครับสี่ประตูสองครับเอาชนะเจเล็ก